ความภูมิใจของเราในวันนี้นะคะ เราก็ได้จัดทำวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ที่มีทั้งความรู้ความสนุกสนานนะคะ โดยเนื้อเรื่องของวิดีโอในวันนี้ของเราจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ ที่มีทั้งสิ่งมีชีวิตหลากหลายมากมาย ที่ทำให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกคน วันนี้เรามีนัดกัน เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่ ชมธรรมชาติป่าไม้กัน
พวกเราพร้อมแล้วครับครู
หนูเตรียมเสบียงมาเยอะมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับ นานๆทีจะได้ออกนอกสถานที่ สภาพแวดล้อมต่างจากโรงเรียนของเราไหม
ว้าว ภูเขาใหญ่มากเลยครู ป่าใหญ่อุดมสมบูรณ์ด้วย หนูเห็นช้างป่ากับลิงระหว่างทางด้วยนะคะ
ทุกคนมาทางนี้เร็ว นี่ลุงจร เจ้าหน้าที่อุทยาน วันนี้ลุงจรจะมาให้ความรู้กับพวกเราครับ
สวัสดีเด็กๆ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์มครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวปั้นค่ะ
ก่อนที่เราจะเดินป่า พวกเราได้สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง
หนูเห็นช้างกินดินกับลิงค่ะ กำลังปีนต้นไม้
แล้วสิ่งไม่มีชีวิตที่เราสังเกตเห็นมีอะไรบ้างครับ เด็กชายอาร์ม
อืม ผมว่าน่าจะเป็นดินน้ำใช่ไหมครับลุง
เก่งมากทุกคน เด็กๆรู้ไหมว่าในธรรมชาติของเราประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต การเกิดปฏิสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต พบในแหล่งที่อยู่นั้นเรียกว่าระบบนิเวศ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
หนูยังงงอยู่เลยค่ะลุงจร
เดี๋ยวลุงยกตัวอย่างให้ฟังใหม่นะครับบ้าน ช้างหนึ่งตัวคือสิ่งมีชีวิต ช้างอยู่ร่วมกันหลายตัวเรียกว่าโขง ดังนั้นช้างหนึ่งโขงคือประชากร และช้างหนึ่งโขงไปอยู่ร่วมกับสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่นอยู่กับยีราฟ กระต่าย คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิต โดยกลุ่มสิ่งมีชีวิต อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และมีความสัมพันธ์ต่อแหล่งที่อยู่อาศัยนั้น เราจะเรียกว่าระบบนิเวศ เด็กๆตามมาทางนี้เร็ว เด็กๆตามมาที่นี้เร็ว เห็นใบไม้นั้นไหม สังเกตดูสิว่ามีตัวอะไรอยู่ด้วย
โอ้ไหนไหนไหนลุงจรหนูเห็นหนอนหนอนชาเขียวน่ารักจังเลยค่ะ
อีผมชอบหนอน
ใบไม้กับหนอนเป็นสิ่งมีชีวิต ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตอยู่ในรูปแบบของการถ่ายทอดพลังงาน ผ่านการสร้างอาหารโดยผู้ผลิต จากนั้นมีการกินเป็นทอดๆตามลำดับของการบริโภค
อ๋อ ที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหารไง
เก่งจริงๆเลยอาม
ใช่แล้วเด็กๆ การถ่ายทอดพลังงานนั้นในสิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็นสามกลุ่มของสิ่งมีชีวิต คือ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และก็ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ผู้ผลิต คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แสง เช่น พืช ผู้บริโภค คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง แต่จะต้องกินสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารได้เอง ผู้ย่อยสลาย คือสิ่งมีชีวิตที่จะย่อยซากสิ่งมีชีวิตที่ตายลงเพื่อดูดซึมเข้าไปบางส่วน ส่วนที่เหลือจะอยู่ในสิ่งแวดล้อม ซึ่งผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นั้นทำหน้าที่หมุนเวียนของสารให้เป็นวัฏจักร
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะลุงจร
ลุงจรสุดยอด
ความสัมพันธ์กัน ในรูปแบบการกินต่อกันเป็นทอดๆ ทำให้เกิดห่วงโซ่อาหารนี้ขึ้นมาหลายๆห่วงโซ่อาหารจะประกอบกันเป็นสายใยอาหารยังไงล่ะ
ผมงงงง
<laughs> หนูก็งงง
เช่น สาหร่ายถูกปลาซิวกิน ปลาซิวถูกปลาช่อนกิน และปลาช่อนถูกนกกระยางกิน
สาหร่ายเป็นผู้ผลิต ปลาซิวเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ปลาช่อนเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง สุดท้ายนกยางเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายไงล่ะ
อย่างนี้แหละ เรียกว่าสายใยอาหาร
อามลองคิดดูซิว่าในสายใยอาหารนี้มีห่วงโซ่อาหารอะไรบ้าง
ได้สามห่วงโซ่อาหารตามนี้ครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ดูเหี่ยวแห้งจังเลยครับ
นั่นอะไรเป็นเส้นๆสีเหลืองๆพันอยู่บนต้นมะม่วงเหรอคะ
เป็นลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต
มีแบบไหนบ้างครับครู
สิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่มมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดสามแบบครับ แบบที่หนึ่งคือสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดได้ประโยชน์ร่วมกัน แบบที่สองคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์และสิ่งมีชีวิตหนึ่งไม่ได้ไม่ได้หรือว่าไม่เสียประโยชน์ครับ แบบที่สามคือสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์แต่สิ่งมีชีวิตหนึ่งเสียประโยชน์ แล้วก็มีภาวะปรสิต สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะได้ประโยชน์หรือก็คือพวกปรสิต ส่วนอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งจะเสียประโยชน์หรือก็คือผู้ถูกอาศัย
จากความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งสามแบบ จะสามารถจำแนกลักษณะการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตดังนี้ คือ หนึ่ง สภาวะพึ่งพากัน สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดจะได้ประโยชน์ทั้งคู่ ภาวะอิงอาศัย สิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ โดยที่สิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งไม่เสียประโยชน์และไม่ได้ประโยชน์ ภาวะที่สาม การล่าเหยื่อ สิ่งมีชีวิตหนึ่งเป็นผู้ได้ประโยชน์ สิ่งมีชีวิตหนึ่งเป็นผู้เสียประโยชน์ และภาวะที่สี่ ภาวะสุดท้าย คือภาวะปรสิต สิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ประโยชน์ อีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งเสียประโยชน์ และเป็นผู้ถูกอาศัยด้วย เห็นจอมปลวกกลุ่มนั้นไหม ในลำไส้ของปลวกจะมีโปรโตซัวอยู่ ซึ่งรวมกันในภาวะพึ่งพากัน หรือบวกบวก หากแยกออกจากกัน จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หรือได้แต่ไม่ดีเท่าที่ควร เนื่องจากปลวกใช้โปรโตซัวในการย่อยอาหาร และโปรโตซัวก็กินอาหารที่ปลวกนั้นย่อยมา นอกจากนั้นยังมีความสัมพันธ์ของแบคทีเรีย ไรโซเบียมที่ปมรากถั่ว ซึ่งสร้างไนโตรเจนให้กับพืชตระกูลถั่ว และก็รากับสาหร่ายหรือไลเคน เช่นเดียวกันครับ ทุกคนตามลุงจรมา เห็นกล้วยไม้ที่เกาะอยู่บนเปลือกต้นไม้นั่นไหม กล้วยไม้นะครับ มีลักษณะการอยู่ร่วมกันแบบภาวะพึ่งพาอาศัย หรือบวกศูนย์ ก็คือฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ ก็คือกล้วยไม้ เพราะได้ที่ยึดเกาะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์คือต้นไม้ นอกจากนี้ยังมีเหาฉลามกับฉลามอีกด้วย อีกลักษณะหนึ่งของการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตคือภาวะการล่าเหยื่อ หรือบวกลบ ภาวะนี้เป็นภาวะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน คือจะมีผู้ล่าซึ่งเป็นผู้ได้ประโยชน์ และจะมีเหยื่อเป็นผู้เสียประโยชน์ เช่น สิงโตล่าม้าลาย เสือล่ากวาง ยังไงล่ะ รู้ไหมว่าภาวะนี้มีความสำคัญต่อความสมดุลของระบบนิเวศ หากผู้ล่าหรือเหยื่อมีจำนวนมาก อาจจะทำให้ระบบนิเวศขาดความสมดุลได้
ลุงจร แล้วต้นมะม่วงที่ผมเห็นเมื่อกี้มีความสัมพันธ์กันยังไงครับ
ต้นมะม่วงนั้นน่ะหรอ เส้นสีเหลืองที่เห็นพันรอบต้นมะม่วง มันเป็นพืช เรียกว่าต้นฝอยทอง ที่เด็กๆเห็นว่าต้นมะม่วงแห้งเหี่ยว ก็เพราะว่าต้นมะม่วงเนี่ยมันถูกต้นฝอยทองดูดเอาอาหารและก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยไปยังไงล่ะ เรียกว่าภาวะปรสิต เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตที่ได้รับประโยชน์ว่าปรสิต และสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งว่าผู้ถูกอาศัย ซึ่งจะเป็นผู้เสียประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีเห็บกับสุนัข พยาธิในร่างกายมนุษย์ และกาฝากบนต้นไม้ เป็นต้นนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างไรบ้างทุกคน ก่อนกลับบ้านแต่ละคนสรุปเกี่ยวกับระบบนิเวศให้ครูและลุงจรฟังคนละหนึ่งประโยค
ระบบนิเวศประกอบด้วยองค์ประกอบที่มีชีวิตและองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิต ถ้าจำแนกตามบทบาทในระบบนิเวศจะแบ่งสิ่งมีชีวิตออกได้เป็นสามกลุ่ม ได้แก่ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์
ปฏิสัมพันธ์ขององค์ประกอบในระบบนิเวศทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงาน โดยเริ่มจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภค ลำดับขั้นต่างๆ รวมทั้งผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในรูปแบบโซ่อาหารและสายใยอาหารที่ประกอบขึ้นจากโซ่อาหารหลายโซ่ที่สัมพันธ์กันแล้วก็ซับซ้อนกันมากขึ้นค่ะ
ทุกคนเก่งมากไม่เสียแรงที่ลุงตั้งใจอธิบาย ก่อนจากกันวันนี้อยากให้เด็กๆช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติและระบบนิเวศ เราจะได้ไม่เสียสมดุลและเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บ๊ายบายเด็กๆ
ขอบคุณครับลุงจอน
ขอบคุณค่ะลุงจอน
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, just craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams I leave all worries behind you. But in your dreams, whatever they be, dream a little dream of me.